มื้อนี้ สวัสดีคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ผู้เก่าเสียงเก่าครับ แต่ว่าร้องเพลงได้หลายเพลงอยู่ 20 ลายมือในเฟซบุ๊กนะครับ เจ้าของร้านค้านายอดิเทพ ธานี เว้าซื่อๆ เถาะครับผมพ่อแม่พี่น้อง บักอึ้ม บักอึ้ม พนักงานประปาอุดรธานี กูถามดูสกลนครมันคือหยัง น้ำประปามันคือบ่ไหลอึ้ม บักห่านี่มึงเป็นหมู่กูจั่งใดวะ ข้าราชการประปา 40 ข้าราชการประปา 40 410 มึงเฮ็ดจั่งใดอึ้ม กูถามมึงดู ฮะ กูย้ายมาอยู่สกลนคร มึงยังมีปัญหากับกูอยู่บ่อึ้ม กูถามดู กูถามมึงดู ฮะ มึงสิเอาจั่งใดกับกูอึ้ม กูแฮ่งสูนให้เมียอยู่นี่บักห่านี่ มื้อนี้มันเดือนหงายเด้นี่ มื้อนี้มันเดือนหงายเด้อึ้ม เข้าใจไหม อย่าให้กูสูนเลยนะ เว้าเรื่องนี้ กูบอกให้เมียกูไปซื้อหอยมาอ่อม โคตรแม่มันนี่ โอ้ย กูพออยากเตะเข้าโรงพยาบาลอยู่ตอนนี้อึ้มเอ้ย กูถ่าให้ตำรวจมาจับกูอยู่นี่ โอ้ย กูบอกว่าให้ไปซื้อหอย หอยขมมา หอยจูบบ้านเฮา บ้านอีสานเฮา บ้านอุดรธานีน่ะ เออ บ้านโกยน่ะ เออ ห้วย กูสูนแฮงหลาย กูเอา โอ้ย กูเอาแนวล็อกขาทุบหัวแตกเลย ไล่ตีไล่ฆ่ามัน โอ้ย โคตรแม่งเอ้ย มันซื้ออันนี้แม่งอึ้ม บ่ถืกใจกูไหม โอ้ย กูสิว่าจั่งใดเว้ย ข้าวเหนียวไหม เฮ้อ กูบอกซื่อๆ เถอะ เดี๋ยว กูแซ่บกัน